เฮ้ย มายังไง Predator
เฮ้ย เซนิสึ
โอ้ย เรือลำนี้ซินนิสึ ปานอัศนีตึงๆ
มีพระเอกด้วย
อ๋อทันจิโร่อยู่นี่
มันมี
ปานวาลี เฮ้ยนี่ได้อยู่นี่ปานวาลี
เดี๋ยวอะไร
มาดูภาพมาดูภาพ
เอา
ดูตั้งแต่รูปแรกก่อนนี่คืออะไร
สื่อ สื่อสื่อไหน เฮ้ยถ้าเป็นผมนะผมเข้าใจถึง นกเงือกนกเงือก
นกเงือก
นกเงือกไอ้ปากใหญ่ๆสีส้มๆอ่ะ
ใช่
ใหญ่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาแก้ตัววันนี้
มาแก้ตัว
เออ
ในที่สุดก็เจอเรือแล้วนะ เรือพระไปผิดที่โอ้โหปล่อยไก่เลยคลิปที่แล้ว
<laughs>
เราต้องตั้งเกณฑ์การหยอดนะเพราะว่าเงินเรามีจำกัดเรามีแค่หนึ่งร้อยเหรียญ
ก็
คนละห้าสิบ
ไม่น่าพอไม่น่าจะครบทุกลำอ่ะ
ไปซ้ายหรือขวาดิ
เอ่อ ไปขวาก่อนนะ
ได้ไป สันเกิดวันอะไร
อังคาร
อังคารเออวันเดียวกันเหรอ
จริงเปล่า
จริงเออก็หยอดครั้งเดียวเลยไปนี่วันอังคารใส่เลย
เราว่า ไม่ต้องทุกเหรียญหรอก เหรียญสองเหรียญพอแล้ว
จัดไป
นะ เอาเหรียญหนึ่ง
สวยครับ รับน้ำมนต์
ไป
เฮ้ยกางเกงช้างอีกแล้ว
เพลงเพลงมา
<laughs> สันวันอังคารตอนไหนกลางคืนหรือกลางวัน
มันมีอันเดียวไหมอ่ะ
เนี่ย
มันมีอันเดียว
วันอังคาร เอามีอันเดียวเหรอ
เอา
เอ้ยนี่ไงพระเขาแจกสายสิญจน์อยู่ เฮ้ย มายังไง Predator ใส่ใส่ เรียบร้อย วัดอะไรเนี่ย
วัดเขากุมแป
นี่ เดี๋ยวลำที่เท่าไหร่แล้วดู
เราไม่ได้เรียงอ่ะนี่เราเดิน นับถอยหลัง
อ๋อลำที่สี่สิบเราเดินถอยหลังมาเตรียมไว้ในมือเลยดีกว่าได้ง่าย อีกเยอะเลย
อืม ยี่สิบหก ลำที่ยี่สิบหก
ยี่สิบหกแล้ว เราปังนอน
นอน
นี่ไงนอน
ว่าไม่ชอบนอนจังเลยเกี่ยวกันไหม มีกำลังแปด เฮ้ย เซนิสึ
โอ้ย เรือลำนี้ซินนิสึ ปานอัศนีตึงๆ
มี พระเอกด้วย
อ๋อทันจิโร่อยู่นี่
มันมี
ปานวาลี เฮ้ยนี่ได้อยู่นี่ปานวาลี
เดี๋ยว มีไอ้หมูป่าไหม
พระคอสเพลย์หมูป่านะ เรียบร้อยตกนรกเอาเวจีปล่อยเป็ดสองแสนล้านชาติแล้ว
ไอ้ที่หยอดมาไม่ได้เลย
<laughs>
เฮ้ยรางวัลชมเชย
รางวัลชมเชยหมื่นห้า พันที่สิบสาม วันอังคาร
ปัง อ่าอ่านว่าอะไรใส่
ฝั่งสายญาติ
ยาก
โอ้โหอันนี้อลังการ
เทียนเทียนหมดเลย
ทำด้วยเทียนเหรอสันรู้ได้ไง
เออน่าจะใช่ไม่ดู ดูผิวน่าจะใช่
นึกว่ามีแค่สุราษฎร์อย่างเดียวที่จังหวัดอุบลเลย มีควันด้วย
หมดแล้ว
อ๋อนี่ลำที่หนึ่ง เจอลำที่หนึ่งแล้ว
กลับ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ นี่ไปดูริมน้ำยัง ลองไปดูริมน้ำบ้าง
ไม่ใช่ว่าที่หนึ่งรออยู่นะ
เฮ้ยเอ้ยมีเอ้ยมีลอยน้ำได้ด้วย เฮ้ยทางลงอยู่นี่สันเรือลอยน้ำ
เดี๋ยวลงจริง
วัดแหลมทอง จังหวัดสุราษฎร์ธานี
เมือง
วัดอยู่กลางน้ำ ไปจอดไหม ข้างบนนี่ขึ้นไม่ได้ มีอีกลำหนึ่งนึงเนาะไปไหม เรือในน้ำ ไปเลยนำเลย
ไปอ่ะมุดมุดเข้าไป ต้องไปซ้ายดีกว่า
หัวลง ไปไปไป
เฮ้ยไม่ได้ดูวัดอะไรอะเมื่อกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาดูทีหลังโอ้โหอันนี้มืดตึ๊บ มีเทียนด้วยตรงนี้ โห มีพระอยู่ข้างใน สวัสดีครับ ไป
รู้สึกเหมือนเราไหม
เฮ้ยมันโคงเคง
เรารู้สึกมันโอเค
โคงเคง
ไม่ค่อยถูกโลก
เฮ้ยตรงนี้สวยมาก มันดับ lightsaber เลย เฮ้อ
ลองดีตากล้อง
ไปกินไอติมกันดีกว่า
วัด วัด
วัด
ประประสิทธิ์ปะประสิทธาราม
อ๋อวัดประสิทธาราม
รู้สึกเหมือนเราไหมว่ายังโคลงเคลงอยู่ตอนนี้
ใช่ ยังหมุนหมุนหัวหมุน
เรามีตังค์ไหมมีใช่ไหม
มีมีอ่ะ ซื้อไอติมกินกัน
เอาโคนสองครับ ไม่น่าขึ้นเรือเลย
ฮะ
ไม่น่าขึ้นเรือเลย
เราหายมึนแล้วนี่
ยัง
ไหนดูอาการหน่อยเป็นไง
เหมือนตอนนี้มันยังก้องเก้งก้องเก้งอยู่
อร่อยอยู่ไอติม เราเจอลำที่หนึ่งแล้วเดี๋ยวไปดูลำที่หนึ่งร้อย เดินกันหอบบอกเลย ทำไมเขาต้องคุมด้วยเราไปดูกัน จะเข้าไปดูไหม
ไปมาแล้วก็ไป
ถ่ายภาพได้นะครับแต่งด
มันคืออะไร
มาดูภาพมาดูภาพ
ภาพวาดลวดลาย
เราดูไปเรื่อยๆ <laughs> ดูตั้งแต่รูปแรกก่อนนี่คืออะไร
ซื้อ ซื้อ ซื้อหน่อย เฮ้ยถ้าเป็นผมนะผมเข้าใจถึง นกเงือกนกเงือก
นกเงือก
นกเงือกในปากใหญ่ๆสีส้มๆอ่ะ
<laughs> ใช่
เดี๋ยวอินเสิร์ตรูปขึ้นมา เออนึกถึงรูปมันแหละ ใช่ใช่
แล้วเนี่ย
ไอ้นี่ <laughs> น่าจะเป็นชาวนาผมว่านี่ใส่หมวกฟางด้วย
เออใช่ใช่เอ้ยสันเก่งเอาเรื่อง
น่าจะเป็นชาวนา
ข้างหลังนี่คืออะไรดำๆข้างหลัง
กล้วย
กล้วย
พวก
ถึงชาวนาแล้วเกี่ยวอะไรกับกล้วย
พวก พวกกล้วยไปกินตอนเที่ยง
อ๋อ อันนี้
อันนี้น่าจะเป็นพระพุทธเจ้า
เออได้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  รูปต่อไป
เออใช่ใช่ อันนี้ ดูครั้งแรก
เหมือนดอกบัว
อืม
ไอ้ได้แม่ดอกบัวห้าเหล่าไหมนวดมีเหล่าที่สูงที่สุดด้วย
น่าใช่หลังคนนะเนี่ยรอยสัก
ใช่ใช่ แต่ว่ารูปแรกนี่ก็ยังตึง
นก เดี๋ยวขึ้นรูปมาเลยนก
เราว่าเขาวางคู่กันไหม
นกเงือกนกเงือกสวยอันนี้ทำจากอะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
มีพญานาคสวยผีไล่คนสวย เข้าไม่ถึงจริงๆบางอันนี่ อะไรนี่ แผนวงจรไฟฟ้า
<laughs> ไม่ใช่แต่ว่ามีสายสิญจน์อยู่ข้างในอันนี้
ไม่ใช่ ติดคอคอมเบลด้วย
ข้างหน้าเขียนนะครับอธิบายไว้ด้วย
เออ ไอ้นี่ผมมีอะไรให้คุณดูอันนี้
<laughs> ทำไม
ดูรูปนี้
ทำไม
คุณเห็นอะไร คุณเห็นอะไร
<laughs> เห็นอยู่ลาง
ศิลปินอ่ะเขาไม่ได้อยากจะโชว์แซกอันเนี้ยเขาไม่อยากจะโชว์เครื่องดนตรีอ่ะเขาอยากจะโชว์อย่างอื่นมากกว่า
ๆเออ ตาดีตาดีสุดยอด
เท่าแขน
นี่สัน เขาบอกเนี่ยลำที่ได้ที่หนึ่ง
จริง
อ๋อเนี่ยรูปร่างมาแบบนี้ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดมาจากจังหวัดภูเก็ตซะด้วย นี่คือเรือที่ได้รางวัลชนะเลิศ อีกนิดเดียวเราจะถึงเรือที่หนึ่งร้อยแล้ว วันอังคารนี่ใช่เลย เฮ้ยสันรางวัลชนะเลิศอยู่นี่ เจอแล้วรางวัลชนะเลิศ เงินรางวัล ห้าหมื่นบาท ใช่ไหมหรือแปดหมื่น
แปดหมื่น
อ๋อแปดหมื่นบาท
ไม่บอกไม่รู้หลัง
รางวัลชนะเลิศ
งวดนี้หกสิบแปดหกแปด
จัดไปหกแปดพันคูณพัน มาจากดอนสักสันตำบลปากแพรก อำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีเดี๋ยวไปดูใกล้ๆแต่ว่าเป็นพญานาค
เปลือกหอย เปลือกหอยทำจากเปลือกหอย
เดี๋ยวไปดู นี่เปลือกหอยจริงด้วย เฮ้ยสายสิญจน์สีแดงเอาเปล่า
เอาเอาเอา
แล้วก็หยอดสีชมพูด้วย
สีชมพู
เราเจอรางวัลชนะเลิศเรียบร้อยแล้วคราวนี้ก็เหลือแค่เดินให้ครบหนึ่งร้อยลำ
อันนี้ อันนี้ก็สวยนี่ทำจากไอ้นั้นปะใบจากไหม ใบใบอะไรวะ
พลาสติกเหรอไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่รู้ว่าทำจากอะไรเหมือนกัน
ที่เขาสารอะที่เขาสาร อะไรหรือเปล่าไม่รู้ ไม่รู้
เป็นพญานาคใช่ไหมเป็นพญานาคทุกวันเลยเหรอ
พญานาค
ลำที่ เจ็ดสิบหก เฮ้ยเราถึงลำที่แปดสิบแล้ว อีกยี่สิบลำเอง เฮ้ยคราวนี้เรือมาจอดในเมืองแล้ว
ไหนพิมพ์ต้อง
น้ำไหลเปลี่ยนใจปลา เงินตาเปลี่ยนใจคน
ว้ายคำคมบาดใจ
แปดสิบสี่
ไม่น่าถึงอ่ะหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอเดี๋ยวขอไปดูสุดทางก่อน เฮ้ยหมดแล้ว
เดี๋ยวขอหยอดเอาสายเก็บ
เดี๋ยวเราไปดูว่าลำที่เท่าไหร่เนี่ยลำนี้ ลำสุดท้ายคือลำที่แปดสิบหกนี่คือเรามาประมาณทุ่มหนึ่งอ่ะแล้วนี่เวลาประมาณจะสามทุ่มแล้วก็เดินประมาณสองชั่วโมงอ่ะ กว่าจะครบ ตั้งแต่ลำที่หนึ่งจนมาถึงแปดสิบหก สันไหนมาดูดิเหลือกี่เหรียญแล้ว อีกนิดเดียวจะหมดแล้วหยอดให้หมดเลย หาลำที่ถูกใจแล้วก็ใส่ให้หมดเลย
วันอังคารวันอังคารแปดเหรียญ
โอเค
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด ไป
เหลืออีกสามอ่ะ
เหลืออีกสามเหรอ โอ้ยวันนี้ไม่ใส่ที่มีดอกบัวด้วยจัดเลย หมดเกลี้ยง โอเคเริ่มที่ต้นไม้
แล้วก็จบกันที่ต้นไม้